ครับก็เสร็จแล้วนะครับตัว power box สำหรับ พกพานะครับ น้ำหนักพอได้นะครับยก นะครับ แข็งแรงกล่องนี้เอามาจาก DIY นะครับ ขนาดกำลังดีเลยนะครับใส่แบต16 ก้อนนะครับ แบต16 ก้อนอ่ะเดี๋ยวมาดูภายใน กล่องหนาดีนะครับชอบนะแบต16 ก้อน เป็นระบบ48 โวลต์นะครับ ใส่ Smart BMS นะครับ เปิดให้ดูแล้วกัน นะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านฝา เปิดโหลดกัน ฝั่งด้านฝาจะใส่เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์เอาไว้ตัดไฟ จากแบตเข้าตัว ชุด DC นะครับส่วนปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กชาร์จนะครับปลั๊กชาร์จ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ เพราะว่าเน้นพกพาครับตัวนี้เน้นพกพาแล้วก็ ในห้องซ่อมนะครับเดินไปเดินมาขี้เกียจเข้าไปโต๊ะซ่อมนั่งซ่อมหน้าบ้านก็ ยกกล้องตัวนี้มาเลยนะครับจ่ายไฟปรับไฟได้นะครับซ่อมได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ12 24 48 โวลต์ซ่อมได้หมดนะครับ วิทยุรถยนต์เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ งานที่ผมทำประจำนะครับก็ ออกแบบมาเพื่อ ให้จ่ายไฟ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอต่อปลั๊กคืนก่อนนะครับ โอเคภายในประมาณนี้ปิดฝาลงมาได้นะครับล็อกฝาครับ ล็อกฝา กล่องรุ่นนี้หนาหนาจริงๆครับหนาอีหลีครับหนาคุ้ม ร้อยเท่าไหร่วะ120 บาท125 บาทนะพกพาได้ มาเบิ่งการเฮ็ดงานจังใด ก็ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นพอร์ตชาร์จนะครับพอร์ตชาร์จ ก็ชาร์จ 48 โวลต์เข้าไปนะครับสายกับสายชาร์จรถไฟฟ้าทั่วไปหรือไม่ก็ ตัวจ่ายไฟ switching ที่ปรับโวลต์ได้สูงประมาณ 58 โวลต์ชาร์จแบตลิเธียมตัวนี้นะครับ เป็นระบบ 16S ลิเธียมฟอสเฟตไม่ระเบิดไม่เกิดไฟ นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้สับปุ๊บนะครับ จอจะติดเอาใหม่นะครับ ปิดไว้ก่อน เบรกเกอร์ถ้าเราสับปั๊บนะครับ ไฟปุ่มจะติดนะครับ ถ้าไม่ใส่เบรกเกอร์มันจะติดตลอดเวลาแบบนี้ครับมันจะกินไฟ ก็เลยต้องใส่เบรกเกอร์ตัดไฟจากแบตที่จะเข้าชุด DC นะครับ กดเปิดนะครับกดเปิด นะครับ จอก็จะติดนะครับก็ตั้งค่าได้ปกติ ตั้งอะไรตั้งโวลต์12 โวลต์ โวลต์เซตไว้ที่ 12 โวลต์กระแส 5 แอมป์อย่างเงี้ยครับ จ่ายไฟป๊าบนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตตรงนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับเป็นแนวทางนะครับ ก็ชุดนี้จะประหยัดกว่าเราไปทำตัว DC แล้วก็ตัว Switching ชุดนั้นนะ 8,000 ครับ ผมไม่ไหว งบประมาณไม่ถึง ตัวนี้ซื้อแค่ตัวปรับไฟมา ประมาณ 2,000 กว่าบาท แบตเตอรี่ก็มีอยู่แล้วครับ แบตเตอรี่มีอยู่แล้วไม่แพงครับ ประกอบเอง ก็รวมทั้งชุดเนี่ย รวมเบิดเนี่ยครับ ต้นทุนเนี่ยไม่ถึง 4,000 ครับ ประหยัดได้ครึ่งหนึ่งครับ ก็แล้วแต่ใครจะมีต้นทุนของเดิมของเก่าที่เก็บมาทำงาน เอามาใช้งานได้นะครับ ก็ตอนนี้เน้นไปซ่อมนอกสถานที่ได้นะครับ เน้นเอาไปซ่อมนอกสถานที่นะครับ เวลาไปซ่อม service พวกโซลาร์เซลล์ผมก็จะยกไปเลยนะครับ ตั้งไฟได้นะครับ 12 24 36 48 ตามระบบของอินเวอร์เตอร์ที่เราซ่อมให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เอาจอไว้แบบนี้ก็คือผมสะดวกแบบนี้นะครับ ไม่เอาไว้ตรงนี้หรอก สุดท้ายมันก็ต้องมาก้มดูเหมือนเดิมครับ เอาไว้ตรงนี้ง่ายดี มองแนวดิ่งลงมาครับ ง่ายเวลาซ่อมก็เน้นตัวเองสะดวกครับ ใครจะให้ผมประกอบก็ยินดีนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ประมาณนี้เลยครับ แข็งแรงครับกล่อง ดีไม่ดีนั่งได้หมดแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์ข้างในแล้ว ก็ไม่เหมาะสำหรับจะเอาไปนั่ง แต่พูดถึงว่ากล่องที่ซื้อมาเนี่ยมันแข็งแรงมากครับตัวนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาตลอดเด้ DIY เนี่ยถ้าของหมดเราก็หมดเลยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางครับ ก็ประมาณนี้ครับ